สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมจอยอัพทีวีนะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่น Raise a Floppa อี พี ที่สองเอ้ย อี พี ที่หมายถึงว่าซีซั่นสอง อี พี ที่สามนะซึ่งใน อี พี นี้เราก็ จะมา เดี๋ยวเราจะไปพาทัวร์นะครับว่าเราไปทำอะไรมาบ้างนะหลังไมค์นะครับทุกคนก็มาจากชั้นสองนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็น Floppa Inc ครับหรือว่าเป็นบริษัท Floppa นั่นเองนะครับทุกคน ก็ <coughs> จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับบริษัท Floppa ของเรานะครับผม อ่ะ เนี่ยฮะแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอ่าเดี๋ยวผมเปิดก่อนนี่เห็นไหม Floppa Shirt Floppa Mug Floppa Toy Floppa เอ็น เอฟ ที เอส นะครับแล้วก็ Floppa Coin นะครับเป็นคริปโตนะครับแล้วก็ไปถึงเป็นบริษัทแล้วก็มีพนักงาน นะครับผม ก็นี่ครับผม อันนี้จะเป็นเหมือนของ เขาเรียกว่าไงนอกอวกาศอะไรเงี้ย เออเรียกว่าไงเดี๋ยวแบบเป็นแบบ นอกโลกแล้วกันเนาะ feel แบบนักวิทยาศาสตร์นอกโลกเลยนะ ครับผม ผมเล่นมาจนถึง เก้าจุดสาม ทีนะผมต้องการ สิบ ทีนะทุกคน สิบ trillion นะครับ ในการ ในการซื้อ colony ต้องหากัญชาแมวอ่ะนี่อ่ะอาหารก็ไม่มี กัญชาแมว โอเคแล้วก็อันนี้ผมเล่นมาทั้งหมด นานอยู่นะก็ Floppa ก็คือกลับมาเกิดได้ครับผมก็คือเป็น เนี่ยนี่ก็คือแบตของเรานะทุกคนห้าอันนะมีแค่ห้าอันนะทุกคน แล้วก็
การบ้าน
นะครับแล้วก็ เดี๋ยวค่อยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น ทางด้านของ Artifact นะครับที่เราไปขอมาทั้งหกอย่างครับวันนี้ก็ขอมาครบละ นี่ Magic Lamp ซึ่ง Magic Lamp ก็จะ สามารถลูบได้เป็นการขอพรนะทุกคน ผมขอจะขอไอเทมนะ แอมอนมา <coughs> ผมจะ ปั๊มปั๊มเฉยเลยผมจะปั๊มน้ำแอมอนไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าผมจะทำการเล่น challenge หนึ่งนะครับที่จะมาเล่นในคลิปนี้นะ จะเป็นทางด้านของเกี่ยวกับบริษัทนี่แหละแต่ว่า เมื่อเรามีอุปเออุปเอเขาเรียกว่าไงนะ เรามี เรามีบริษัทแล้วก็ต้องมีคู่แข่งนะครับซึ่งคู่แข่งก็คือพวกบิงกัสนะครับทุกคน ซึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ เอ็กคาลิเบอร์นะทุกคน นี่แล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อ colony ก่อนนะ Space Colony แล้วก็พอเราปลดล็อก space คอนี่ก็จะปลดล็อกชั้นสามด้วยใช่ไหม โอเคอันนี้จะเป็นชั้นของ นักวิทยาศาสตร์นะครับผมข้างล่างเป็นนักธุรกิจอันนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์อันนี้ คม ตรงนี้ครับเราสามารถเปิดได้นะทุกคน อ่ะดู เป็นไง อันนี้จะเป็นคริสตัล space crystal ซึ่ง มีประโยชน์มากๆทุกคนแล้วเราก็มีเครื่องขุดเจาะนะครับสามเครื่องแล้วก็จะมี ไอ้เหมือนเรามานอกโลกไง เช้าละ อ่า milkman คนส่งนม แล้วก็เอา space crystal จากนอกโลกนะครับมาไว้ตรงนี้จะทำแบบ มันจะชาร์จ Floppa จะทำให้เงินมันเด้งไวขึ้นนะทุกคน อันนี้ก็คือข้างล่างไปอีก นะครับ ส่วนค่าเช่าเพื่อนมันก็แบบน้อยอ่ะสองแสนสี่อ่ะ น้อยน้อยจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะรอดู อ้าว speed อ้ายหายไปใส่นี่ เอ้ย speed กูหายจริง อ่าเนี่ยมาละมันเป็น bug ทุกคนมันต้องใช้ Golden Fishing Rod ในการแก้นะ อุ้ยแหลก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  เรามาดูครับว่าเราปลดล็อกตรงนี้แล้วเราจะสามารถ หายได้บ้าง Floppa Queen นะครับอันต่อไป โอเคแล้วระหว่างนี้เราจะมา เดี๋ยวกด save ก่อน ครับเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะ activate นะครับผม The Bingus Kiss is up pro prepare for battle นะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะไหวนะครับทุกคนเพราะว่าเรามี Extra Life ตั้งสิบสองอันนะ ไม่ไหวก็ โอเคแล้วก็เราจะมีบอมด้วยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะเล่นอันนี้รอไปก่อนนะพลางๆนะครับทุกคน Backroom เนี่ยผมเข้ามาค่อนข้างบ่อยแล้วผมก็ซ้อมมา คิดว่าน่าจะค่อนข้างดีนะอาจจะทำให้ผมมัน อาจจะจำทางได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะยังไม่ได้จำได้แม่นถึงขั้น แต่ว่าก็โอเคพอแบบถ้ารู้ว่า pattern ไหนเป็นยังไงก็พอรู้อยู่นะ โอเคอันนี้ผมพอจำได้อยู่ว่าต้องวิ่งยังไงอันนี้ผมเจอบ่อยนะ โอเควิ่งถูกนะครับทุกคนอันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้เหมือนจะต้องวิ่งไปตรง ไหนวะ อันนี้โอเควิ่งมาแล้วก็ ประมาณนี้ ตามนั้นครับทุกคน แหลกเข้าไป โอเค จริงๆผมน่าจะสำรองไว้ เยอะกว่านี้นะแต่ว่า แต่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 มันมาแล้วแต่มันมาแล้วชิบหายแล้ว มันมาไวจังอ่ะเอ้ยชิบหายแล้ว ดีวะทุกคน โอ้ฟอปป้ากูเดทว่ะกู reset ดีกว่า เหี้ยชิบหายแล้วเร็วเร็วเร็วเกิดมาเร็ว โอ้ยเหี้ย มาดิ ไอ้คาลิเบอร์กู เจ๊คาลิเบอร์กูมามึงมา มึงมามึงมา มาดิโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าลอยอย่าลอยอย่าลอยกูขอกูขอ ตายเฮียมาดิหมดยัง โอ้โห มันหายไปชีวิตหนึ่งนะเพราะว่าผม คือแม่งเหลี่ยมอะเหลี่ยมจัดอะ แต่ไหวนะแต่ไหวนะแต่ไหวนะก็มาดิก็มาดิ แต่ให้เงินเงินก็ไม่ได้ให้เยอะนะทุกคน เอา อยากเล่นอีกว่าทุกคนมัน ไอ้บ้าอีกปะ มาอีกอ้าวเอาแล้ว ออนตีจริงๆกดอีกแล้ว มันจะมาตอนคืนว่ะ ตอนแรกว่าจะลองใช้ระเบิดดูแต่ใช้ไม่ทัน โดบ healing potion ก่อน ก็ประมาณนี้สำหรับ การเลี้ยง Floppa นะผม เราก็จัดการคู่แข่งเสร็จละ นะ ต่อไปจะเป็นต่อไปมันก็จะแบบใช้เงินเยอะขึ้นแบบเรื่อยๆแล้วนะดู มันก็จะได้โกแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องอดทนไปอีกนิดนึงนะครับอดทนรอ แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เรายังซื้อได้ไม่หมดเหมือนกันนะ อืม วิธีฟาร์มก็วิธีฟาร์มน้ำแมมมอนผมก็จะไปตกปลานะครับใช้ Golden Fishing Rod นะ เดี๋ยวรอบหน้าผมคิดว่าผมจะลองใช้บอมดูนะ มาจ้า ซื้ออะไรดีวะทุกคน คือไม่มาเกิดในบ้านอะจากรู้ว่าถ้าเราวางระเบิดบุ้มอะไรเงี้ย มันก็จะพอช่วยได้อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับทุกคน อืม ตอนนี้ก็น่าจะใกล้เวลากลางคืนเต็มทีแล้วนะครับผมคิดว่า เดี๋ยวผมจะลองสู้ด้วยระเบิดดูนะครับไม่รู้ว่าจะทำให้ Floppa เรา เป็นยังไงนะผมไม่รู้นะอันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ กด save ก่อน เผื่อมันแบบมันจะใกล้แพ้แล้วออกเกมเลยอะไรเงี้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฟืบ โอ้ยพี่อ่ะ โอ้โหโอ้โหนัวสัตว์นัวสัตว์สัตว์กูตายด้วย ระเบิดไม่ช่วยเลย เอ้ยได้อยู่ไว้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 โอเค โอเค เอ้ยช่วยอยู่ระเบิดก็ช่วยอยู่นี่หว่าได้อยู่ครับทุกคน ถ้าเล่นในคอมอาจจะโอเคกว่านี้นะ โอ้ เกือบอยู่เกือบมองอยู่แต่แต่ก็แค่เกือบอะก็แค่เกือบ ตอนนี้มันเหมือนเลิกเชื่อมแล้วนี่หว่า หมดบัฟละ เอา ไม่เสร็จไม่ได้วะ อืม ครับแล้วก็ตกปลาต่อนะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอา Floppa Queen ให้ได้นะ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะอยากรู้เหมือนกัน เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรไม่ตกวะ อะไรเนี่ยกู อาบูมันทำเหี้ยอะไรวะ โอ้ยเหี้ย เฮ้ย โอเคตอนนี้ก็ นานอยู่นะ แต่ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะได้ Floppa Queen แล้วนะครับ เอาขาดอีกนิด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 หน่อยหน่อยครับเราก็จะมาเก็บ ตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้อาจจะทำเงินได้ไม่เท่ากับ ตรงที่เรามีอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันก็โอเคเหมือนกันนะก็สามารถช่วยเรา ได้เหมือนกันทุกคน กด save ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อหลุดนะ หลุดทีมียุ่งอ่ะกูบอกเลย เดี๋ยวใกล้ละใกล้ละ ยี่สิบห้า trillion นะครับผม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ งอมงอมอยู่นะผมว่าถ้าเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆกี่พาละ เฮ้ยเฮ้ยตกตก แม่งทำบันไดซะแบบนะ แม่งมีห้าชั้นอะเอาง่ายๆอะ Feed to spawn Floppa นะครับ นี่ I'm hungry for fish ต้องไปหาปลาให้มึงเออ ดูเหมือนว่าเราต้องค่อยๆ feed มันไปเรื่อยๆนะครับทุกคน มันก็จะให้ Floppa มาเรื่อยๆ ต่อไปแล้วก็ต้องเอาไก่ กูต้องซื้อไก่ให้มันกินเยอะ เอาปลากินไก่เป็นตัวแบบกินกินอย่างนี้ไม่เลยเหรอ เดี๋ยวผม เฮ้ยมีเพชรว่ะ Catnip เฮ้ยมันดอกเพชรว่ะ เพชรเป็นเงินเหรอหรือว่าเพชรเป็นอะไร เอาละ ค่าเช่ามาน้อง Catnip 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 เรมิว ต่อไปแล้วก็ไว้ให้มัน ลง Yummy อ่า fish อีกแล้วหุ้ยเพชร เพชรมันเป็นเงินปะ เฮ้ยใช่เพชรเป็นเงินทุกคน โอเคผมวิ่งข้างล่างนี้ได้เหมือนกัน เพชรแต่ละเม็ดก็จะแตกต่างกันไปนะครับทุกคน เม็ดแดงก็จะให้เยอะหน่อย เม็ดเขียวก็จะน้อยกว่านิดนึง แต่เม็ดฟ้านี่ผมดูไม่ทันนะว่ามันเท่าไหร่ โอเคครับก็ คิดว่าค่อนข้างคุ้มนะ มีเม็ดขาวด้วยอุ้ยเม็ดขาวนี่เยอะว่ะ ก็คลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย โอเคเม็ดฟ้าทำเม็ดแดง